ครับ สวัสดีครับ ผมก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ อันนี้วัดภูพร้าวนะครับ ของจังหวัดอุบลนะครับผม นี้ก็เป็นวัดนะครับผม เดินมาข้างหน้าเป็นวิวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแบบว่า ใส่แมสนะครับตอนนี้ใส่แมสกันทุกคนเลยนะครับ นี้ก็ มีคนมา เที่ยวกันพอสมควรนะครับผม กี้ไปพัทยาน้อยมานี่ก็ วัดภูพร้าวครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ทำไมน้ำมาหน่อย
เนี่ยกลางคืนก็จะสะท้อนแสงนะครับ ข้างหลังนี่เป็นแบบทะเลหมอกเลยนะครับผม ทะเลหมอกข้างหลังเลยนะครับวิวสวยมากเลยนะครับผม ที่อยากให้มาเที่ยวกันนะครับผม นี่นะครับ คนถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับกลางคืนจะเป็นแลนด์มาร์คตรงนี้นะครับ นี่ เจอแล้วที่ดังที่สุด วิวสวยที่สุดข้างหลังโบสถ์ นี่ก็ขึ้นมานี้เป็นแบบ อันนี้ควันหรือทะเลหมอกไม่รู้นะครับ เหมือนภาคเหนือเลย นี่เหมือนภาคเหนือเลยนะครับ ก็เหมือนเชียงรายเลยว่ะ ไปเชียงรายก็อย่างเงี้ยครับ เหมือนเชียงรายเลยอ่ะ เหมือนเชียงรายเลยครับ เออ ไม่น่าเชื่อ นี่ครับเหมือนเชียงรายมากเลยนะครับ นึกว่ามาถึงเชียงราย อันนี้เป็นฟัน เป็นฟันแล้วก็มี แบบว่า เหมือนผาแต้มครับ ก็คืออักษร ระวังหล่น ระวังไม้หัก ไม้หักก็หล่นลงมาข้างล่างนะครับ น่าเชื่อ มีหมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้าน อันนี้เป็นคล้ายแม่น้ำนะครับ สวยอะ ปกติจะไม่มีใครมาถ่ายมุมนี้กันเลยนะครับ ไม่ค่อยมีใครมาถ่ายมุมนี้นะครับ
ดำปื้อเลย
<laughs> เออไม่มีใครมามุมนี้กันเลยนะครับ มีแต่มุมหลังโบสถ์ ภูมะโรง แปลว่าภูงูเห่า เฮ้ยงูใหญ่นะครับ หรือภูนาค เป็นภูเขาสูงใหญ่มองจากวัดสิรินธรารามภูพร้าว ไปทางทิศตะวันออก จะเห็น ยอดเขาแหลมเหมือนภูเจดีย์สูงเสียดฟ้า ภูเขานี้เชื่อมโยงกับภู จำปาสักและเทือก ทิวเขาอื่นๆที่ทอดยาว ลงไปทางเขมรต่ำ เขมรต่ำนะครับทางนี้ มีถ้ำใหญ่น้อยลึกลับซับซ้อนอยู่หลามากมาย อันเป็นที่หลีก เร้นบำเพ็ญเพียรของพระธุดงค์ ดีอะ กรรมฐานส่วนเชิงเขาเรียกว่าภูงอย พระอาจารย์บุญมากได้สร้างขึ้นเป็นวัดชื่อว่าวัดภูงอย หรือจอมดอยมะโรงยาราม อันนี้จุดผ่านไทยลาว ในเขต ห่างจากตัวจังหวัดราว90 เมตร 90 เมตร อ่านแล้วนะครับ <laughs> นี่เป็นแบบย่อยๆ อันนู้นอันนู้นเขมร นู้นเขมร โอ้ยมุมนี้สวยนะสวยมากเลยแบบผาแต้มเลยอะ คล้ายผาแต้มเลยอะ <coughs> แล้วก็เหมือนเชียงใหม่ นี่ครับดอก ประจำ จังหวัดเขาเรียกว่า สะแบงนะครับ สะแบงอันนี้เรียกสะแบง โคตรสวยอะ มุมนี้ไม่มีใครเดินมาเลยนะครับ คือแบบ โหแล้ว มีป่าแล้วก็ซ่อนไปด้วย อันนี้เป็น คล้ายกับบ้าน เกี่ยวกับวัด นี่เป็นที่วัดนะครับ พื้นที่วัด ตรงนี้ย้อนแสงหน่อย นี่โอ้ เฟื่องฟ้านี่ก็ปลูกคนทุกที่นะครับแต่ สวยอ่ะ อันนี้ก็จัดไว้ แต่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบว่า สะท้อนแสงหมด กึ่งสะท้อนแสงเป็นลายแบบ สวยอ่ะ อันนี้ก็คือวัด สวยอ่ะสวยสวยสวย สวยมาก อันนี้เป็นประวัติพระนะครับประวัติศาสตร์ พุทธประวัติ เรียนมาแล้วพุทธประวัติ จบมาหมดแล้ว ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนะครับวันสำคัญทางศาสนานะครับ ก็แวะเที่ยวแพก็ ห่างกันแค่ไม่3 กิโลเองครับ3 กิโลก็ถึงแล้วนะครับ แล้วดังอยู่แล้ววัดนี้ มารีวิวหลังชาวบ้าน อันนี้ต้นสาระ นะครับต้นนี้ เฮ้ยอันนี้น่าเก็บกินอ่ะ น่ากินอ่ะ เรืองแสง นี่คือจุดที่คนเขามาเที่ยวกันครับ จุดนี้ แต่ภูเขานี่สวยอ่ะ ภูเขาโคตรสวยอ่ะ น่าเชื่อ เพิ่งมาครั้งแรกนะวัดนี้มาครั้งแรก วัดนี้มาครั้งแรกอ่ะ โอ้สวย อันนี้มันเริ่มย้อนแสง โอ้สวยอ่ะ เหมือน เชียงใหม่เชียงรายเลยอ่ะเหมือนเชียงรายเลยอ่ะ อันนี้ดอก ต้นโพ ต้นโพสวยอ่ะ ต้นโพสวยอ่ะแล้วมันสะท้อน กับหลังวัด สวยอ่ะ อันนี้ลูกนิมิตนะครับลูกนิมิต ปิดทองฝังลูกนิมิต ศิลปะ มันคือศิลปะ โอ้ยมองไม่เห็น ศิลปะนะครับศิลปะรูปนี้ อันนี้ก็เป็นศิลปะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ใครวาดนี่เหมือนเด็กเลย รูปภาพ เหมือนเด็กวาด อันนี้จะย้อนแสงเป็นรูปเสือนะรูปเสือ รูปเสือ ศิลปะอันนี้เป็นหอศิลป์ได้ไงเนี่ย ศิลปะนะครับ รูปนี้คุ้นๆอ่ะ คุ้นอ่ะรูปเนี้ยคุ้นอ่ะ คุ้นเลยอ่ะรูปเนี้ย คนวาดบ่อยอ่ะ ชอบวิวนี้มากเลยโอ้สุดยอด เสียวเลยอ่ะ ไปเชียงรายเลยอ่ะ นี่เป็นหมู่บ้านในหุบเขาอ่ะ เขาบอกเป็นฝั่งเขมร โอ้ขนลุก ขนลุกเลยเสียว เดี๋ยวตก นี่ครับสวยมากครับเดี๋ยวชมผมคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณครับ